สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์อีกเช่นเคยนะครับที่โชว์รูม SiamEnzo AutoCar ของเรานั่นเองรถสวยคัดสภาพคุณภาพเกรด A ต้องที่นี่เท่านั้นสำหรับวันนี้นะมีรถซีดานที่หลายๆ คนกำลังเล็งอยู่นะและที่สำคัญเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆ นั่นคือ Honda Civic ที่พิเศษสุดๆ นั่นก็คือคันนี้เป็นตัวท็อปสุด อาร์ เอส อยู่ด้านหลังผมแล้วนะกับ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo เป็นตัว อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ท็อปสุดราคาเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่าโลฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้า ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง เรายังมีรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โล คันนี้ได้ผ่านการตรวจสอบจากเว็บไซต์ วันทูคาเรียบร้อยแล้ว จะมี inspector มาตรวจหมดเลย คันนี้รถสวยเกรด A แน่นอน จะสวยคมขนาดไหน พัตเตอร์จะพาไปดูรอบคันครับ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลย กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี ท็อปสุดจะมีไฟเลี้ยวด้านบนแบบนี้ ด้านล่างเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยล้อแม็กตัว อาร์ เอส จะได้แม็กลายนี้เลย แม็กสี two-tone เป็นสีโลหะปัดเงากับสีดำเงาๆแบบนี้ขอบสิบเจ็ดยางมิชลินดอกเต็มๆลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ไฟด้านข้างไม่ใช่ไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟหน้าตอนคืนตัวนี้เขาก็จะแสดงออกมาหนึ่งจุดเด่นของตัว อาร์ เอส นั่นก็คือกระจกซ้ายมาพร้อมกับ Honda Lane Watch เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายกล้องจากตรงนี้จะทำงานนั่นเอง ที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวขนาดเล็กโครเมียมที่กระจกลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือในส่วนของสีใต้ท้อง Civic เป็นรถที่ fitment ค่อนข้างที่จะเตี้ยเลย หลายคันที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีรอยขูดรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะคันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมมากๆ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันไฟท้ายด้านท้าย อันนี้ก็คือโฉม เอฟ ซี นั่นเองที่เป็นซีดานโลโก้ Civic อยู่ฝั่งซ้ายโลโก้ อาร์ เอส แสดงถึงความเป็นตัวท็อปอยู่ฝั่งขวานั่นเองที่สำคัญมีสปอยเลอร์มาให้ด้วย มีไฟเบรกดวงที่สามกล้องมองหลังมีมาให้เดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายดูว่าจุของได้เยอะไหมเปิดฝาท้ายกันมาแล้ว ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเดิมยังอยู่มีตาโลโก้ Civic เก็บกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่ได้เลย ถ้าใบใหญ่มากๆใบหนึ่งเต็มๆเลยแล้วก็ใส่ใบเล็กได้อีกยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆแม่แรงมีมาให้ครบคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินไม่ใช่บรอนซ์เงินแบบสมัยก่อน จะเป็นสีบรอนซ์เงินดูหน้านั่นเองเป็นสีที่ดูสะอาดสบายตาดูแลรักษาง่ายมากๆ เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าจะสวยงามขนาดไหน เปิดภายในขึ้นมาแล้วเห็นเลยว่าเบาะเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดรวมถึงคอนโซลต่างๆเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าสามารถปรับได้อย่างสะดวกสบาย กระจกจะเป็น one touch ทั้งคู่หน้า ดูในส่วนของพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์ cruise control เพิ่มเสียงลดเสียงต่างยังเป็นตามสไตล์ Honda Paddle Shift ตัว อาร์ เอส มีมาให้พร้อม หน้าปัดเขาจะเป็นหน้าปัดสีแดงแบบนี้แล้วจะเป็นดิจิตอลเลยตรงกลางจะเป็นจอ ที เอฟ ที แบบนี้ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน เท่านั้น และที่สำคัญ book service เข้าศูนย์ตลอดนะ book service มีมาให้ลูกค้าสามารถเอาไป service ศูนย์ต่อได้เลยคอนโซลไม่มีร่องรอยการแปะกาวต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิม ส่วนของหน้าจอกันบ้างหน้าจอจะเป็นแบบ touch screen สามารถ touch screen ได้เลยไม่ว่าจะเป็น Navigator Bluetooth เชื่อมต่อสามารถกดที่หน้าจอและ Honda Lane Watch เวลาเราตีไฟเลี้ยวทางซ้ายนะหน้าจอเขาจะทำงานกับกล้องที่อยู่ด้านนอกเขาก็จะมีระยะมาให้ด้วยนะก็ทำให้เราจอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของแอร์เป็นแอร์ Duo แยกโซนเลยซ้ายขวาแล้วเราจะปรับอุณหภูมิแบบไหนนะที่พัตเตอร์จะบอกเลยก็คือปุ่มไม่มีลอกนะไม่มีชำรุดเสียหาย ในส่วนของเกียร์จะมีเกียร์ speed ของเขานั่นคือ เกียร์ S นั่นเองทำให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น ปุ่ม Econ Mode อยู่ทางด้านซ้ายมือ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดเบรกโฮให้ด้วย ปุ่มทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ตรงคันเกียร์แบบนี้เลย นอกจาก Honda Lane Watch แล้วกล้องหลังที่เวลาเราใช้งาน เวลาเราเข้าเกียร์ R กล้องหลังก็จะทำงานแบบนี้ มีตัวกะระยะมาให้ด้วยแล้วสามารถเลือกมุมเองได้ ตรงกลางมีที่วางแขนที่เก็บของมาให้สามารถใส่แก้วได้ ตรงนี้ก็จะมีซ่อนตัวเสียบ ยู เอส บี ไว้ ถ้าใครอยากชาร์จแบตจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เขาจะซ่อนไว้ที่ด้านล่าง ส่วนของห้องโดยสารด้านหลังคือลงสะดวกไม่ติดหัวด้วย ภายในเบาะสะอาดเรียบร้อยดี ไปดูในส่วนของห้องเครื่องก็สวยงามขนาดไหน ความเดิมในส่วนของห้องเครื่องโลโก้ Earth Dream วี เทค Turbo นั่นเอง แสดงว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo ทุกอย่างเม็ดอาร์คต่างๆ เม็ดพลาสติกอยู่ในสภาพเดิม อันนี้คือรถสภาพที่เข้าศูนย์ตลอดเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์ติดต่อพัตเตอร์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ ห้า เก้า สอง สี่ สี่ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศรวมถึงมีรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก่อนอยากจัดไฟแนนซ์ต้องเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวพัตเตอร์ให้ข้อมูลฝากเบอร์เข้ามาได้เลยแต่ถ้าใครอยากเข้ามาดูคันจริงมาทดลองขับคันจริงโชว์รูมสยามเอนโซของเรานะอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคตรงนี้นี่เองใครมาไม่ถูกขอ location พัตเตอร์ได้นะครับสุดท้ายแล้วฝากไว้ด้วยนะกับช่องทางการติดตามของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube Channel รวมถึง TikTok ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆมากมายจากทางสยามเอนโซโตคาของเราขอบคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ